บทเรียนชีวิตโรมตอนที่ หกสิบสอง ชีวิตของพระเจ้าตรีเอกภาพถูกแจกจ่ายเข้าสู่มนุษย์ที่มีสามส่วน ก่อนที่เราจะไปพิจารณาถึงชีวิตของพระเจ้าตรีเอกภาพที่ถูกแจกจ่ายเข้าสู่มนุษย์ที่มีสามส่วน เราจำเป็นต้องกล่าวถ้อยคำที่ก้าวไปอีกเล็กน้อย เกี่ยวกับการแจกจ่ายของพระเจ้าตรีเอกภาพตามความชอบธรรมของพระองค์ โดยผ่านการแบ่งแยกบริสุทธิ์ของพระองค์ และเพื่อสง่าราศีของพระองค์ เราได้มองเห็นแล้วว่าความชอบธรรมคือกระบวนการของพระเจ้า การแบ่งแยกบริสุทธิ์คือพระนิสัยของพระเจ้า และสง่าราศีคือการสำแดงของพระเจ้า ดังนั้นการแจกจ่ายของพระเจ้าจึงเป็นไปตามแนวทางที่ชอบธรรมของพระองค์ ผ่านพระนิสัยที่แยกบริสุทธิ์ของพระองค์ และเพื่อการสำแดงของพระองค์ การสำแดงของพระเจ้าย่อมอยู่ในคริสตจักรเป็นสำคัญ ดังนั้นเป้าหมายแห่งการแจกจ่ายของพระเจ้าตรีเอกภาพก็คือการที่พระเจ้าจะทรงถูกสำแดงออกในคริสตจักร ความชอบธรรมที่สูงสุด ในข่าวสารตอนที่แล้วเราได้ชี้ให้เห็นแล้วว่าความชอบธรรมของพระเจ้ามีความเกี่ยวข้องกับการตายของพระคริสต์ ซึ่งได้สิ้นสุดทุกสิ่งที่อยู่ในด้านลบ เนื่องจากการตกต่ำของมนุษย์ สิ่งทรงสร้างทั้งปวงจึงกลายเป็นสิ่งที่ไม่ชอบธรรม ตัวอย่างเช่น การที่ยุงมารังควานเรานั้นเป็นเรื่องที่ไม่ชอบธรรม ยิ่งกว่านั้นทุกๆแง่มุมที่อยู่ในสังคมก็มีความไม่ชอบธรรม อาดัมคือประมุขของสิ่งทรงสร้างเก่า เมื่อเขาตกต่ำทุกสิ่งที่อยู่ภายใต้ฐานะประมุขของเขาจึงกลายเป็นสิ่งที่ไม่ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า การตายของพระคริสต์ได้สิ้นสุดสิ่งที่ไม่ชอบธรรมเหล่านี้ และสนองข้อเรียกร้องแห่งความชอบธรรมของพระเจ้า ดังนั้นการตายของพระคริสต์จึงเป็นความชอบธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ขณะที่พระคริสต์ทรงตายบนกางเขนเราก็ตายด้วย เพราะเราตายโดยอยู่ในพระองค์ เราได้ประสานสนิทกับพระคริสต์ในการตายของพระองค์ กรณีนี้หมายความว่าไม่เพียงแต่การตายของพระคริสต์เองเท่านั้นที่ชอบธรรม แต่การตายของเราโดยอยู่ในพระคริสต์นั้นก็ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าด้วย การแบ่งแยกบริสุทธิ์ที่มีการกระทำกิจ แต่การตายของพระคริสต์นั้นไม่ใช่จุดจบ เพราะการตายนำมาซึ่งการเป็นขึ้น และในการเป็นขึ้นเราจะมีการเริ่มต้นแห่งการเกิดใหม่ และได้บังเกิดใหม่ นอกจากนั้นสิ่งที่มาพร้อมกับการเป็นขึ้นของพระคริสต์ยังมีการใช้งานของการแบ่งแยกบริสุทธิ์ ซึ่งครอบคลุมถึงการเปลี่ยนแปลงและการถอดแบบด้วย ในที่สุดโดยขั้นตอนแห่งการแบ่งแยกบริสุทธิ์นี้ เราก็จะถอดแบบตามพระฉายาแห่งพระบุตรของพระเจ้า นี่คือประสบการณ์ทางทัศนะภายในที่มีต่อการแบ่งแยกบริสุทธิ์ การแบ่งแยกบริสุทธิ์คือการกระทำกิจอย่างเป็นทัศนะภายในของความบริสุทธิ์ ซึ่งก็คือการแบ่งแยกบริสุทธิ์ที่มีการกระทำกิจนั่นเอง จริงๆแล้วการแบ่งแยกบริสุทธิ์ก็คือพระคริสต์ผู้เป็นขึ้นที่ทรงนำเอาพระนิสัยที่แยกบริสุทธิ์ของพระเจ้ามากระทำเข้าสู่สิ่งที่เราเป็น เรื่องนี้ต่างกันอย่างมากกับทัศนคติเกี่ยวกับการแบ่งแยกบริสุทธิ์ที่พบได้ในท่ามกลางพวกที่เรียกกันว่าผู้บริสุทธิ์ การได้รับสง่าราศีซึ่งเป็นผลลัพธ์ของการแบ่งแยกบริสุทธิ์ ผลลัพธ์ของการแบ่งแยกบริสุทธิ์คือการได้รับสง่าราศีซึ่งก็คือการสำแดงของพระเจ้า ดังนั้นการแจกจ่ายของพระเจ้าตรีกภาพจึงมีเพื่อสง่าราศีของพระองค์ ผลลัพธ์ของการแบ่งแยกบริสุทธิ์ก็คือการได้รับสง่าราศี การได้รับสง่าราศีนั้นเริ่มต้นในวันเพนเทคอสต์ คริสตจักรไม่ได้บังเกิดมาในวันเพนเทคอสต์แต่บังเกิดในวันที่พระคริสต์ทรงเป็นขึ้น ในหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อสามกล่าวว่า เราได้บังเกิดใหม่ในเวลาที่พระคริสต์ทรงเป็นขึ้น ขณะที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นเมล็ดข้าวสาลีเมล็ดหนึ่งก็ได้กลายเป็นเมล็ดอีกมากมายที่ถูกนำมาทำเป็นขนมปังซึ่งก็คือคริสตจักร ดังนั้นคริสตจักรจึงถูกก่อกำเนิดขึ้นมาในวันแห่งการเป็นขึ้น ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันเพนเทคอสต์คืออะไร ในวันนั้นคริสตจักรได้รับสง่าราศี ถ้าเราได้อยู่ร่วมการประชุมของคริสตจักรในวันเพนเทคอสต์เราย่อมจะอุทานว่าช่างมีสง่าราศียิ่งนัก เราย่อมไม่เอ่ยถึงความชอบธรรมหรือการแบ่งแยกบริสุทธิ์เพราะเราได้แต่เอ่อล้นไปด้วยความรู้สึกถึงสง่าราศี องค์พระเยซูเจ้าทรงเริ่มต้นอธิษฐานในโยฮันบทที่สิบเจ็ดโดยกล่าวว่า พระบิดาเจ้าข้าเวลาก็มาถึงแล้วขอให้พระองค์ประทานสง่าราศีแก่พระบุตรของพระองค์เพื่อพระบุตรจะถวายสง่าราศีแด่พระองค์ พระบุตรทรงถวายสง่าราศีแด่พระบิดาอย่างไรพระองค์ทรงถวายสง่าราศีแด่พระบิดาโดยอยู่ในความเป็นหนึ่ง ความเป็นหนึ่งที่อยู่ในโยฮันบทที่สิบเจ็ดก็คือคริสตจักร ความเป็นหนึ่งของวิสุทธิชนทั้งหลายคือการดำเนินชีวิตคริสตจักรที่ถูกต้อง เมื่อความเป็นหนึ่งนี้ได้กลายเป็นจริงอย่างถี่ถ้วนแล้ว พระบุตรก็ได้ถวายสง่าราศีแด่พระบิดาในคริสตจักร กรณีนี้หมายความว่าที่ใดมีการดำเนินชีวิตคริสตจักรที่ถูกต้องที่นั่นก็มีการถวายสง่าราศีแด่พระบิดาเพราะการดำเนินชีวิตคริสตจักรย่อมสำแดงพระบิดา ดังนั้นถ้าเราชุมนุมกันในฐานะคริสตจักรอย่างปกติ เราก็ควรจะรับรู้ได้ว่าในการประชุมต่างๆของเรามีสง่าราศี การดำเนินชีวิตคริสตจักรนั้นเป็นเรื่องของการได้รับสง่าราศีอย่างสิ้นเชิง คริสตจักรคือเป้าหมายของพระเจ้าไม่ใช่กระบวนการหรือหนทางของพระองค์ จุดมุ่งหมายของพระเจ้าคือการได้รับสง่าราศีในคริสตจักร ยิ่งได้รับการแบ่งแยกบริสุทธิ์ก็ยิ่งมีสง่าราศี การได้รับสง่าราศีของคริสตจักรที่เริ่มขึ้นในวันเพนเทคอสต์นั้น ยังไม่ได้บรรลุถึงการสำเร็จสุดยอด ตรงกันข้าม ขั้นตอนแห่งการได้รับสง่าราศีนี้ยังคงดำเนินต่อไป ทว่าตามสภาพการของคริสตจักรแล้ว ก็อาจมีบางเวลาที่มีสง่าราศีมากกว่าเวลาอื่นๆ สง่าราศีจะปรากฏเป็นที่ประจักษ์ในคริสตจักรได้มากเท่าไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับระดับที่เราได้รับการแบ่งแยกบริสุทธิ์ ผู้ชมเกมบาสเกตบอลอาจกระตือรือร้นมาก แต่พวกเขาก็ไม่มีสง่าราศีแต่อย่างใด มีแต่ความตื่นเต้น ซึ่งเป็นเพราะที่นั่นไม่มีการแบ่งแยกบริสุทธิ์ เรายิ่งได้รับการแบ่งแยกบริสุทธิ์โดยการที่พระคริสต์ทรงนำพระนิสัยที่แยกบริสุทธิ์ของพระองค์มาซาบซ่านทั่วทั้งตัวเรา เมื่อเรามาประชุมกันในฐานะคริสตจักร เราก็ยิ่งสำแดงพระเจ้า การแบ่งแยกบริสุทธิ์นั้นเป็นเรื่องของปัจเจกชนเป็นสำคัญ ส่วนการได้รับสง่าราศีนั้นเป็นเรื่องของกลุ่มชนเป็นหลัก สมมติว่าวันนี้ข้าพเจ้าบันดาลโทสะใส่ภรรยาของข้าพเจ้า เรื่องนี้ย่อมทำลายการแบ่งแยกบริสุทธิ์ของข้าพเจ้าเป็นการส่วนตัว แม้ข้าพเจ้าจะสารภาพต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และได้รับการชำระจากพระองค์แล้ว แต่ข้าพเจ้าก็ไม่รับรู้ถึงสง่าราศีที่อยู่ในการประชุมคืนนั้นเลย แม้คนอื่นๆล้วนรู้สึกได้ก็ตาม เนื่องจากข้าพเจ้าขาดการแบ่งแยกบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าจึงไม่รับรู้ถึงสง่าราศีที่คนอื่นสามารถรับรู้ได้ ข้าพเจ้าไม่มีการแบ่งแยกบริสุทธิ์ในชีวิตส่วนตัวของข้าพเจ้า จึงทำให้ข้าพเจ้าไม่อาจรับรู้ถึงสง่าราศีในการประชุมได้ แต่สมมติว่าข้าพเจ้าคงอยู่ในการสามัคคีธรรมกับองค์พระผู้เป็นเจ้ามาตลอดทั้งวัน กระทั่งในเวลาที่ภรรยาของข้าพเจ้ามาหาเรื่องด้วย ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นจึงเป็นการช่วยเหลือสำหรับขั้นตอนแห่งการแบ่งแยกบริสุทธิ์ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงสามารถรับรู้ถึงสง่าราศีในการประชุมต่างๆได้ เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่แสดงถึงข้อเท็จจริงที่ว่า เรายิ่งมีประสบการณ์ต่อการแบ่งแยกบริสุทธิ์ เราก็ยิ่งมีส่วนร่วมในการได้รับสง่าราศี สง่าราศีซึ่งก็คือการสำแดงของพระเจ้าในคริสตจักรนั้น คือเป้าหมายของพระเจ้าในการแจกจ่ายของพระองค์ แต่การแบ่งแยกบริสุทธิ์คือขั้นตอน และความชอบธรรมคือฐานที่คอยค้ำชู ดังนั้นการแจกจ่ายของพระเจ้าตรีกภาพจึงเป็นไปตามความชอบธรรมของพระองค์ ผ่านการแบ่งแยกบริสุทธิ์ของพระองค์ และเพื่อสง่าราศีของพระองค์ซึ่งเป็นเป้าหมาย ชีวิตของพระเจ้าตรีกภาพถูกแจกจ่ายเข้าสู่ทั้งตัวของเรา ตอนนี้เราก็มาถึงการแจกจ่ายชีวิตของพระเจ้าตรีกภาพเข้าสู่มนุษย์ที่มีสามส่วน ซึ่งเป็นเรื่องที่ล้ำค่ามาก การที่พระเจ้าทรงเป็นตรีเอกภาพ และเรามีสามส่วนนั้น ช่างเหลือเลิศยิ่งนัก โรมบทที่แปดข้อสองกล่าวถึงชีวิตของพระเจ้าตรีเอกภาพ ข้อสิบเปิดเผยว่าชีวิตนี้ถูกแจกจ่ายเข้าสู่วิญญาณของเรา และทำให้วิญญาณของเรากลายเป็นชีวิต นอกจากนั้นถ้าดูตามข้อหกจะเห็นว่าชีวิตนี้สามารถถูกแจกจ่ายเข้าสู่ความคิดของเรา และสามารถทำให้ความคิดของเราเป็นชีวิตด้วย สุดท้ายข้อสิบเอ็ดยังเปิดเผยว่าชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ยังสามารถถูกแจกปันเข้าสู่ร่างกายที่ต้องตายของเราด้วย ในข้อพระคัมภีร์เหล่านี้เราจะมองเห็นสามส่วนของมนุษย์ คือวิญญาณ จิต ในวงเล็บซึ่งมีความคิดเป็นตัวแทน และร่างกาย วิญญาณคือศูนย์กลาง ร่างกายคือเส้นรอบวง และความคิดนั้นอยู่ระหว่างกลาง ชีวิตของพระเจ้าตรีเอกภาพกำลังถูกแจกจ่ายไปทั่วทั้งตัวของเรา จากศูนย์กลาง ผ่านส่วนที่อยู่ระหว่างกลาง ไปสู่เส้นรอบวง ชีวิตที่ถูกแจกจ่ายเข้าสู่เรา ชีวิตที่จะถูกแจกจ่ายเข้าสู่สามส่วนของมนุษย์ คือชีวิตของพระเจ้าตรีเอกภาพ ในบทที่แปดข้อสอง เปาโลกล่าวถึงพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระคริสต์เยซู ในวลีนี้ได้เปิดเผยเป็นนัยถึงพระเจ้าตรีเอกภาพ พระวิญญาณนั้นและพระคริสต์ซึ่งก็คือพระบุตรนั้นถูกเอ่ยถึงอย่างชัดแจ้ง ขณะที่พระเจ้าพระบิดาถูกเปิดเผยเป็นนัยโดยข้อเท็จจริงที่ว่าพระวิญญาณนั้นคือพระวิญญาณของพระเจ้า ดังนั้นในที่นี้จึงมีทั้งพระเจ้า พระคริสต์ และพระวิญญาณนั้น ทว่าประเด็นหลักไม่ใช่พระเจ้าตรีเอกภาพแต่เป็นชีวิต จริงๆแล้วการพูดว่าพระวิญญาณแห่งชีวิตก็เท่ากับกล่าวว่าพระวิญญาณนั้นคือชีวิต ชีวิตในที่นี้คือชีวิตของพระเจ้าตรีเอกภาพนั่นเอง เมื่อเราบังเกิดใหม่เราก็ได้รับอีกชีวิตหนึ่ง เป็นชีวิตที่นอกเหนือจากชีวิตธรรมชาติของเรา ชีวิตนั้นมีอยู่หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นชีวิตพืช ชีวิตสัตว์ ชีวิตมนุษย์ และชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ ในฐานะมนุษย์ เราทุกคนล้วนมีชีวิตฝ่ายกายและชีวิตฝ่ายจิต ในภาษากรีกบ่งชี้ถึงชีวิตฝ่ายกายและชีวิตฝ่ายจิต ด้วยคำว่าไบออสและสุเคตามลำดับ แต่เมื่อเปาโลเอ่ยถึงชีวิตในโรมบทที่แปด เขากลับใช้ศัพท์ในภาษากรีกอีกคำหนึ่ง ซึ่งก็คือคำว่าโซอี คำว่าโซอีในพระคัมภีร์ชี้ถึงชีวิตของพระเจ้า คือชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีขอบเขตจำกัด ไม่ได้ถูกสร้าง และนิรันดร์ นี่คือชีวิตที่เราได้รับมาโดยการเชื่อในองค์พระเยซูเจ้า ในโยฮันบทที่สามข้อสามสิบหกกล่าวว่า ผู้ที่เชื่อเข้าสู่พระบุตรมีชีวิตนิรันดร์ ในโรมบทที่แปดข้อสอง ข้อหก ข้อสิบ และข้อสิบเอ็ด เปาโลใช้ศัพท์ในภาษากรีกที่แปลว่าชีวิตมาบ่งชี้ว่าการแจกจ่ายของพระเจ้าคือการแจกจ่ายโซอี้เข้าสู่ตัวเรา พูดอีกอย่างก็คือพระเจ้าทรงปรารถนาที่จะแจกจ่ายตัวของพระองค์เป็นโซอี้เข้าสู่ทั้งสามส่วนของมนุษย์ การแจกจ่ายโซอี้อันศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่เรานี้เริ่มขึ้นในเวลาที่เราได้บังเกิดใหม่ ถ้าดูตามข้อสองจะเห็นว่าชีวิตนี้คือพระวิญญาณและชีวิตนี้อยู่ในพระคริสต์เยซู แต่บัดนี้โดยการแจกจ่ายของพระเจ้า เราจึงมีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตนี้ด้วย ถ้าไม่มีชีวิตนี้เราก็ถูกกำหนดให้ต้องพินาศแล้ว สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะเมื่อเราบังเกิดใหม่ โซอี้ก็ถูกแจกจ่ายเข้าสู่วิญญาณของเรา ขั้นตอนที่ยาวนาน ในการที่ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์จะถูกแจกจ่ายเข้าสู่เรานั้น ชีวิตนี้จะต้องผ่านขั้นตอนที่ยาวนาน ซึ่งครอบคลุมถึงการกลายเป็นเนื้อหนัง การดำเนินชีวิตมนุษย์ การตรึงตาย การฝัง การเป็นขึ้น การเสด็จสู่สวรรค์ และการเสด็จลงมา อันที่จริงชีวิตที่ถูกแจกจ่ายเข้าสู่เรา ก็คือพระเจ้าตรีเอกภาพที่ผ่านขั้นตอน ในเยเนซิสบทที่หนึ่งข้อหนึ่ง ชีวิตนี้ยังไม่อาจถูกแจกจ่ายเข้าสู่มนุษย์ได้ เพราะในเวลานั้นชีวิตนี้ยังไม่ผ่านขั้นตอนต่างๆที่จำเป็น แต่ในเวลานี้การแจกจ่ายชีวิตที่อัศจรรย์นี้เข้าสู่เราเป็นเรื่องที่ทำได้โดยสมบูรณ์ ชีวิตนี้สะดวกง่ายดายและพร้อมให้เราใช้ได้ทุกเวลา เพียงแค่เราร้องเรียกพระนามขององค์พระเยซูเจ้า เราก็สามารถต้อนรับชีวิตนี้ได้ วิญญาณของเราเป็นชีวิต โรมบทที่แปดข้อสิบกล่าวว่า แต่ถ้าพระคริสต์อยู่ในท่าน แม้กายของท่านได้ตายเพราะเหตุความบาป แต่วิญญาณก็เป็นชีวิต เพราะเหตุความชอบธรรม เราสามารถพิสูจน์ว่าวิญญาณในข้อนี้ไม่ใช่พระวิญญาณบริสุทธิ์โดยข้อเท็จจริงที่ว่า ในที่นี้เปาโลนำร่างกายมาเทียบความแตกต่างกับวิญญาณ เปาโลกล่าวว่าร่างกายนั้นตาย แต่วิญญาณนั้นเป็นชีวิต เราคงคาดว่าเปาโลจะกล่าวว่าวิญญาณมีชีวิต แต่เปาโลกลับกล่าวว่าวิญญาณเป็นชีวิตหรือโซอี้ เมื่อเราร้องเรียกพระนามขององค์พระเยซูเจ้า โซอี้นี้ก็เข้าสู่วิญญาณของเรา และทำให้วิญญาณของเรากลายเป็นโซอี้ บัดนี้จึงไม่ได้มีแต่พระเจ้าตรีเอกภาพเท่านั้นที่เป็นชีวิต แต่วิญญาณของเราก็เป็นชีวิตด้วย ถ้าเรามองเห็นเรื่องนี้เราจะมีความกล้าที่จะประกาศต่อทั้งจักรวาล โดยเฉพาะประกาศต่อซาตานว่า วิญญาณของเราเป็นชีวิต เราจะประกาศว่าอย่างน้อยก็มีส่วนหนึ่งในตัวเราที่เป็นโซอี้ นั่นคือวิญญาณของเรา โอ้ เราทุกคนช่างจำเป็นต้องมีการเปิดเผยเช่นนี้จริงๆ ขอให้เราไม่เพียงมองเห็นว่าเราได้รับความรอดและบังเกิดใหม่แล้วเท่านั้น แต่ส่วนที่อยู่ลึกที่สุดในตัวเรายังกลายเป็นชีวิตแล้วด้วย การรู้ว่าวิญญาณของเราเป็นโซอี้จะช่วยเหลือเราได้อย่างมากในชีวิตประจำวันของเรา เมื่อท่านถูกล่อลวงให้บันดาลโทสะ จงอย่าข่มโทสะของท่านเอาไว้ แต่จงประกาศว่าวิญญาณของฉันเป็นโซอี้ ทำนองเดียวกันถ้าภรรยาหรือสามีของท่านมาหาเรื่องท่าน จงอย่าโต้แย้งกับเขา แต่จงบอกคนที่มากวนใจท่านว่าวิญญาณของท่านเป็นโซอี้ การพูดเช่นนี้ทำให้เราสามารถต่อต้านการล่อลวงของซาตานได้ สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า วิญญาณของเราคือโซอี้ สาเหตุที่ข้าพเจ้ามีชีวิตชีวาและมีพลังขับเคลื่อนอย่างยิ่ง ก็เพราะวิญญาณของข้าพเจ้าคือโซอี้ แต่ข้าพเจ้าเคยใช้เวลาอยู่ในศาสนาคริสต์ที่เป็นองค์กรอยู่หลายปี โดยที่ไม่มีใครบอกข้าพเจ้าเลยว่าวิญญาณของข้าพเจ้าคือโซอี้ ข้าพเจ้าได้รับการชี้แนะในเรื่องภาคปฏิบัติฝ่ายศาสนาหลายอย่าง แต่ไม่มีใครบอกข้าพเจ้าว่าวิญญาณของข้าพเจ้าคือโซอี้ ทว่าบัดนี้ข้าพเจ้ารู้แล้วว่าโซอี้ที่ศักดิ์สิทธิ์ได้ถูกแจกจ่ายเข้าสู่วิญญาณของข้าพเจ้า เข้าสู่ศูนย์กลางของข้าพเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้าจึงรู้ว่าวิญญาณของข้าพเจ้าได้กลายเป็นโซอี้แล้ว ไม่ใช่คุณธรรมที่เจิดจรัสแต่เป็นพระเจ้าตรีกภาพในฐานะชีวิต คงจื้อเป็นนักปรัชญาที่ยิ่งใหญ่ในด้านจริยธรรม เขาสอนสาวกของเขาให้พัฒนาสิ่งที่เรียกว่าคุณธรรมภายในที่เจิดจรัส อันที่จริงสิ่งที่เขาเรียกว่าคุณธรรมที่เจิดจรัสก็คือมโนธรรมนั่นเอง สาวกของคงจื้ออาจมีคุณธรรมที่เจิดจรัส แต่เรามีชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ อันที่จริงตัวของพระองค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์เองได้เสด็จเข้าสู่เรามาเป็นชีวิตของเรา คุณธรรมที่เจิดจรัสไม่มีทางเทียบกับพระเจ้าตรีกภาพในฐานะชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ได้เลย เนื่องจากเราตระหนักว่าวิญญาณของเราคือชีวิต เราจึงสามารถชักจูงผู้สอนปรัชญาในประเทศจีนหลายคนให้เชื่อในองค์พระเยซูเจ้าได้ พวกเขาอวดอ้างว่าเขารู้วิธีพัฒนาคุณธรรมภายในที่เจิดจรัส หลังจากที่ฟังเขาไปสักพัก เราก็จะบอกเขาว่าสิ่งที่เขามีนั้นเทียบกับสิ่งที่เรามีไม่ได้เลย พวกเขาก็มีบางคนที่รู้สึกแปลกใจมาก และถามเราอย่างจริงใจในเรื่องนี้ เราจึงอธิบายว่าในฐานะที่เป็นคริสเตียน เรามีพระเจ้าตรีกภาพเป็นชีวิตอยู่ภายใน เราบอกว่าเขาอาจมีคุณธรรมที่เจิดจรัส ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างไว้ แต่เรามีตัวของพระผู้สร้างคุณธรรมที่เจิดจรัสนี้ เราช่วยให้พวกเขามองเห็นว่าพระผู้สร้างนี้ทรงผ่านการกลายเป็นเนื้อหนัง การดำเนินชีวิตมนุษย์ การตรึงตายและการเป็นขึ้น บัดนี้พระองค์จึงทรงอยู่ในการเป็นขึ้น ขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะเสด็จเข้าสู่ใครก็ตาม ที่ร้องเรียกพระนามของพระองค์ได้อย่างสะดวกง่ายดาย ผลจากการเป็นพยานเช่นนี้ ทำให้หลายคนที่สอนปรัชญาเหล่านี้เปิดออกต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ร้องเรียกพระนามของพระองค์ และต้อนรับพระองค์เข้าสู่ภายในเขา เพื่อเป็นชีวิตของเขา จากนั้นคนเหล่านั้นเองก็มาเป็นพยานถึงความแตกต่างระหว่างคุณธรรมที่เจิดจรัสกับชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเราประกาศกิตติคุณในระดับที่สูงส่งเช่นนี้ เราก็ได้นำพาผู้คนมากมายที่เป็นศาสตราจารย์ แพทย์ พยาบาล และนักกฎหมายมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้า ความคิดของเรากลายเป็นชีวิต เราได้เน้นไปแล้วถึงข้อเท็จจริงที่ว่า วิญญาณของเรากลายเป็นชีวิต เพราะพระคริสต์ทรงอาศัยอยู่ภายในเรา แล้วจิตและกายของเราเป็นอย่างไร ให้เราดูข้อหกซึ่งกล่าวว่า เพราะว่าความคิดที่ตั้งอยู่ในเนื้อหนังก็คือความตาย และความคิดที่ตั้งอยู่ในวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข ในที่นี้เราจะเห็นว่าความคิดของเราก็เป็นโซอี้ได้ เมื่อเราตั้งความคิดของเราไว้ในวิญญาณ ความคิดซึ่งเป็นตัวแทนจิตของเราก็กลายเป็นโซอี้ เราไม่ต้องทำตามแนวทางของคงจื้อที่ให้เสริมสร้างคุณธรรมที่เจิดจรัส แต่เราเพียงตั้งความคิดของเราไว้ในวิญญาณ และความคิดของเราก็กลายเป็นโซอี้ นี่คือการแจกจ่ายชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่จิตของเรา ในชีวิตประจำวันของเรานั้น เราจำเป็นต้องมีภาคปฏิบัติในการหันความคิดของเราสู่วิญญาณ ท่านเกือบจะซุบซิบนินทาแล้วหรือ ท่านถูกล่อลวงให้บันดาลโทสะหรือ จงหันความคิดของท่านสู่วิญญาณ จงทิ้งไปซึ่งคำสอนเชิงจริยธรรมและศาสนา และกลับมาสู่พระคำอันมีชีวิตของพระเจ้า ซึ่งเปิดเผยว่าชีวิตของพระเจ้าตรีกภาพถูกแจกจ่ายเข้าสู่วิญญาณของเรา เพื่อทำให้วิญญาณของเราเป็นชีวิต และยังเปิดเผยว่าความคิดที่ตั้งอยู่ในวิญญาณก็เป็นชีวิต เรามีสิ่งที่สูงส่งกว่าคุณธรรมที่เจิดจรัส จริยธรรมและศีลธรรม เรามีพระเจ้าตรีกภาพที่ถูกแจกจ่ายเข้าสู่เรา มีอะไรสามารถเทียบกับสิ่งนี้ได้ นี่ไม่ใช่คำสอนเชิงปรัชญาหรือศาสนา นี่คือชีวิตแบบโซอี้ที่ถูกแจกจ่ายเข้าสู่วิญญาณและเข้าสู่ความคิดของเรา ชีวิตถูกแจกปันเข้าสู่ร่างกายที่ต้องตายของเรา การแจกจ่ายของพระเจ้ายังถูกเปิดเผยมากขึ้นไปอีกในข้อสิบเอ็ด ในข้อนี้เปาโลกล่าวว่า แต่ถ้าพระวิญญาณของพระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตาย อาศัยอยู่ในท่าน พระองค์ผู้ทรงให้พระคริสต์เป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตายนั้น จะทรงประทานชีวิตให้กายที่ต้องตายของท่านด้วย โดยพระวิญญาณของพระองค์ผู้ทรงอาศัยอยู่ในท่าน ข้าพเจ้ารู้สึกอัศจรรย์ใจที่ข้อนี้ไม่ได้กล่าวอย่างตรงไปตรงมา ข้อนี้เปิดเผยว่าโซอี้สามารถแจกปันผ่านพระวิญญาณนั้นเข้าสู่ร่างกายที่ต้องตายของเราได้ ดังนั้นนอกจากวิญญาณและความคิดของเราจะเป็นโซอี้แล้ว กระทั่งร่างกายของเราก็ยังสามารถเต็มด้วยโซอี้ได้ด้วย มองเห็นนิมิต เราทุกคนจำเป็นต้องมองเห็นนิมิตเกี่ยวกับการแจกจ่ายชีวิตของพระเจ้าตรีกภาพเข้าสู่ทั้งสามส่วนของตัวเรา ถ้าเรามองเห็นนิมิตอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ทัศนคติตามธรรมชาติเกี่ยวกับจริยธรรมและศีลธรรมของเราก็จะแตกสลายไป เราจำเป็นต้องทูลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระองค์ ตั้งแต่พระองค์เสด็จเข้าสู่ข้าพเจ้า วิญญาณของข้าพเจ้าก็กลายเป็นชีวิต บัดนี้ถ้าข้าพเจ้าตั้งความคิดไว้ในวิญญาณของข้าพเจ้า ความคิดของข้าพเจ้าก็จะเป็นชีวิตด้วย โอ้ พระองค์เจ้าข้า ข้าพเจ้าสรรเสริญพระองค์ ชีวิตแบบโซอี้ของพระองค์สามารถถูกแจกจ่ายเข้าสู่ร่างกายที่ต้องตายของข้าพเจ้า ได้โดยพระวิญญาณของพระองค์ที่อาศัยอยู่ภายใน พระองค์เจ้าข้า ข้าพเจ้านมัสการพระองค์สำหรับเรื่องนี้ ข้าพเจ้ารับสุขเรื่องนี้ และข้าพเจ้าก็เป็นหนึ่งกับพระองค์ในการแจกจ่ายนี้ นี่คือการแจกจ่ายชีวิตของพระเจ้าตรีกภาพเข้าสู่มนุษย์ที่มีสามส่วน พระเจ้าตรีเอกภาพทรงกลายเป็นหนึ่งกับมนุษย์ที่มีสามส่วน และมนุษย์ที่มีสามส่วนก็เป็นหนึ่งกับพระเจ้าตรีกภาพโดยการแจกจ่ายเช่นนี้ เราทั้งหลายกลายเป็นบุตรของพระเจ้าก็โดยการแจกจ่ายชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์นี้ นอกจากนั้นเราได้รับการเปลี่ยนแปลงและการถอดแบบตามพระฉายาของพระคริสต์โดยการแจกจ่ายนี้ นี่คือการดำเนินชีวิตคริสเตียนและการดำเนินชีวิตคริสตจักร มนุษย์แห่งชีวิต ให้เราหันจากคำสอนเชิงศาสนา จริยธรรมและปรัชญา และกลับมาสู่การเปิดเผยที่เรียบง่ายแต่ล้ำลึกที่อยู่ในพระคัมภีร์ ซึ่งเกี่ยวกับแผนการบริหารของพระเจ้า พระเจ้าของเราทรงเป็นพระเจ้าตรีกภาพที่ได้ผ่านการกลายเป็นเนื้อหนัง การตรึงตาย การเป็นขึ้น และการเสด็จสู่สวรรค์ บัดนี้พระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง เพื่อเป็นโซอี้อันศักดิ์สิทธิ์ให้เรามีส่วน ประสบการณ์ และรับสุข พระองค์ทรงแจกจ่ายตัวของพระองค์เองเข้าสู่วิญญาณ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของเราก่อนเป็นอันดับแรก ต่อมาพระองค์ก็ทรงแผ่ขยายจากศูนย์กลางเข้าสู่ความคิดของเรา และทำให้ความคิดนั้นซาบซ่านไปด้วยโซอี้ จากนั้นพระองค์ก็ทรงขยายเข้าสู่ร่างกายที่ต้องตายของเรา จึงทำให้ทั้งตัวของเราเป็นโซอี้ เช่นนี้เราจึงกลายเป็นมนุษย์แห่งโซอี้ ฮาเลลูยา เราไม่ใช่มนุษย์แห่งศาสนา ศีลธรรม หรือจริยธรรม เราคือมนุษย์แห่งชีวิต จบตอนที่ หกสิบสอง ชีวิตของพระเจ้าตรีกภาพถูกแจกจ่ายเข้าสู่มนุษย์ที่มีสามส่วน จากหนังสือบทเรียนชีวิตโรม โดยวิทเนส ลี หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจสั่งซื้อหนังสือ หรือต้องการมีส่วนมอบถวายเพื่อการแปลและจัดพิมพ์ กรุณาติดต่อ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ หก ห้า เจ็ด เจ็ด แปด หรือ ไลน์ at Gospel Bookroom